ขอบคุณแฟนๆที่เป็นแรงใจ ตุ๊กซาบซึ้งใน บุญคุณจนมีวันนี้
เย็นครับ วันนี้มาชิมปลาเผา ที่ร้านซุปเปอร์แซ่บ ร้านอยู่ตรงข้ามกับ กรมสรรพสามิตนะครับ ราชวัตร น่ากินมากเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาข้าวเย็นแล้วครับ วันนี้มีปลาเผาตัวโต ตัวนี้เป็นปลานิล นี่เลย ชุดนี้ร้อยห้าสิบบาท ปลานิล ร้อยเดียว ตัวโตมากเลย ยอดไปเลย น้ำจิ้มก็เราแถมมา ซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มหวาน แบบถั่ว มีหรือเปล่าไม่รู้ ที่เด็ดก็คือ น้ำปลาธรรมดาเข้ากันดีมากนะครับ กับปลาเผา ลุยเลยครับตุ๊ก
แล้วก็มีตุ๊กซ่า น่ารักอะ
ส่วนผมต้อง มีข้าวเข้าไปด้วย
นี่นะคะ ก็มากินเป็นเพื่อนนะคะ ความจริงก็แบบไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่อ่ะ แต่แบบเกรงใจน้องชายค่ะ เดี๋ยว กลัวน้องเหงาอะค่ะ ก็จะกินเป็นแบบเมี่ยงนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่มากินด้วยน้องชายก็แบบคะยั้นคะยอไงคะ คือเป็นพี่สาวที่น่ารักแสนดีไงคะ พูดเยอะเดี๋ยวน้องอาจจะกินไม่ลงนะคะ
เนื้อขาวกันเลย ชุบน้ำปลานิดนึง
ชูดน้ำปลา เป็นไงคะ เป็นไง เป็นไงคะ
อืม
เนื้อหวานอร่อยไหมคะ
เด็ดเลยครับ
สุดยอดนะคะ
ได้บรรยากาศเหมือนตอนเราไป หาปลาตาม ทุ่งนาครับสาปลาบ้านเฮา ปิ้งปลาคอกินครับ น้ำปลาโอ้แซ่บ
สาปา สาปาแปลว่าอะไรคะ เพื่อนๆเข้าใจคำว่าสาปาไหมคะ สาปาคืออะไรนะคะ
อืม ภาคกลางเรียกอะไรครับ วิทย์บ่อ
สาปลาก็คือแบบวิทย์บ่อปลาอย่างนั้นใช่ป่ะคะ
อืม
ไม่เคยทำหรอกค่ะเพราะว่าแบบ รอกินอย่างเดียว <laughs> น้องชายจะเป็นคนหามาให้กินนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยก็จะค่อนข้างแบบว่ากรีดกรายสไลเดอร์ค่ะ น้ำหมันไส้ไหมคะ
อืม
<laughs> อืม อร่อยมาก
ตุ๊กซ่า แซ่บ
ฮัลโหลชวนชิม
หมูบิ่ง
<laughs> อะไรนะคะ ตุ๊กซ่าชวนชิม นะดู สดสองทำนะคะ
เน้นๆเลยครับ ดูดนิ้วนิดนึง
<laughs>
น้ำจิ้มหวาน
ตุ๊กอ่ะอิ่มแล้วแต่ตุ๊กมานั่งเป็นพิธีเฉยๆ ตอนแรกน้องจะไม่ให้เข้าซีนหรอกค่ะขอร้องเขามานั่ง อยากโปรโมทช่องค่ะ ยังไงก็ดูเติบแล้วก็รบกวนไป ดูพี่สาวด้วยนะคะฝากช่องกาญจนาวดีตุ๊กซ่ามหาเศรษฐีด้วยนะคะ ไปดูสปอยละคร สนุกๆนะคะอุ้มรักเกมลวงค่ะกำลังสะใจเลยนะคะ มาขายของช่องตัวเองค่ะ
ชอบกินน้ำปลามากกว่า เด็ด
อืมก็จะชอบกินกับน้ำปลาในตุ๊กต้องลองบ้างนะคะว่ากินกับน้ำปลานี่มันดียังไงนะคะ
เนื้อปลาหวานตักน้ำปลามันจะนัวๆ
อืมเหรอคะ เป็นน้ำปลายี่ห้ออะไรคะ
แล้วยี่ห้อถ้าดีต้องเป็นตาหน่อไม้ หอมหอมนะครับ หอมเปรย์
จ้วง ป่วนช่องน้อง นอกจากที่มากินของเขาแล้วนะคะก็ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรกับเขามากมายนะคะก็มาพูดจาแบบว่าสองแง่สามง่ามในช่องเขาอีกนะคะเดี๋ยวเขาต้องไปดูดข้อความที่ตุ๊กซ่าพูดไปนะคะ
ลองซีฟู้ดครับอย่าไปสนใจตุ๊กซ่ามากครับพูดเยอะ
<laughs> ดีนะคะที่มันยังให้นั่งอยู่ในเฟรมนะดีไม่ถีบตกเก้าอี้ไป
เยี่ยม
น้องตุ๊กเนี่ยจะชอบกินผักนะคะ ตุ๊กก็กินได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ แล้วแต่ ขี้เหร่มากเลย เดี๋ยวฉันจะซื้อผักหอมเปรย์สวยๆมาให้เธอ เป็นน้องค่ะ หมายถึงอายุสมองตุ๊กเป็นน้องเขานะคะ เขาเป็นพี่ ที่ สองพี่น้องเดิน น้องตามพี่ชายจับมือกัน มองฟ้าที่กว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป
ชอบแนวหาก็เชิญที่ช่องตุ๊กซ่านะครับ ตอนนี้ตุ๊กซ่าจะผ่านกฎแล้ว
ครั้นโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครอง คุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่าห่วง เขา
มาครับคำโตๆกันเลย
สองพี่น้องเดิน
อืม
น้องตามพี่ชายจับมือ อันนี้แบบว่าเวลากินเนี่ยค่ะเราก็ต้องร้องเพลงกล่อมน้อง คุณแม่บอกให้รักน้องดูแลน้อง บางคนแบบอุ้ยคิดมากอย่าไปซีเรียสนะคะ เรื่องอ้วนเรื่องผอมกินให้เรากินแล้วก็แบบแข็งแรงไปค่ะ อย่าไปคิดอะไรเยอะ กินได้ก็กินไปก่อนค่ะ
น้ำปลาโรยข้าวหน่อย
อร่อย
<coughs> ช่วงสิ้นเดือนนี่เด็ดเลยนะครับ ข้าวร้อนโรยน้ำปลาเนี่ยโอ้โห
ฉันซื้อน้ำพริกกากหมูมาให้เธอแหละ
รอบไปเลย
มากินกับข้าว ช่วงนี้เราก็ยังไม่มีตังค์จาก YouTube นะคะ เราก็ <laughs> ต้อง ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะ <coughs> เราก็จะหวังให้ YouTube สนับสนุนเราอย่างเป็นทางการ วันนี้นะคะ อย่าลืมดูช่องวันนะคะ สามสิบเอ็ด ค่ะ อุ้มรักเกมลวงค่ะ ดูเสร็จแล้วถ้าไม่เข้าใจก็มาฟังที่ ตุ๊กซ่าสปอยนะคะ
อีกสามวันหนึ่งลงครับ
ลงแล้วค่ะ อัพแล้วเนี่ย มีฉากตบกันด้วยนะคุณ สนุกสนุก
ช่องนี้ครับ ช่องที่สามวัน
อร่อยมากเลยอยากกินกับน้ำปลา
ยอดเลย
เข้ากันมากเลย ดูดูการที่เติบกินนะคะ พอดีตุ๊กอิ่มแล้ว ตุ๊กกินข้าวแล้ว หิวข้าวเลยกินก่อนน้อง การมีพี่น้องดียังไงนะคะ ดีสิคะ การมีพี่น้องนี่ทำให้เราไม่เหงานะคะ เวลาแบบ เราจะทำอะไรเราก็จะมีคนที่คอยห่วงใยดูแลนะคะ
หนังก็จะอร่อยนะครับ เค็มๆนิดนึง
สำหรับคู่ตุ๊กเนี่ยนะคะ คู่ตุ๊กเติบเนี่ยนะคะ เราก็จะรักกันมากนะคะ เราก็จะห่วงใยกันจนบางทีก็อาจจะห่วงมากเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ น้องอาจจะรำคาญได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะต่างกันนะคะ ตุ๊กถนัดขวาเติบถนัดซ้ายนะคะ เวลาเรากินมันก็จะชนกัน <laughs> แต่เราก็จะไม่ตีกันนะคะ เพราะเราเข้าใจค่ะ เราต้องยอมรับความต่างของกันและกันได้ค่ะ ใช่ไหมอ้วน อย่างตุ๊กพูดมากนะคะ เติบก็จะไม่ค่อยพูด แต่ถ้าอย่าอย่าให้เติบสนิทนะคะ ถ้าเติบสนิทนี่ก็พูด เก่งยิ่งกว่าตุ๊กอีกนะคะ
หมดไปแผงนึงแล้วนะครับ นี่เริ่ม ด้านในแล้ว ข้างมาก่อน ยกออกมาได้ทั้งแผงเลย
อืม
ยอดไปเลย ซื้อของผักก็จะน้อยไปนิดนึง แต่ก็ ถือว่าอิ่มกำลังดี
ผักนี่ชุดห้าสิบบาทเหรอคะ
ครับผม บางคนบอกว่าแพงไปนะครับ ทำเองอะไรดีกว่าแล้วก็ แล้วแต่นะครับ
ทำเองมันก็จะได้เยอะ แต่ว่าเราก็ต้องทำเอง เราก็ต้องแบบ อืม ซื้อผักก็ต้องมาล้างมาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็พร้อมทานในเลิกงานมาก็ได้กินเลย
อันนี้เสร็จไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไปซื้อก็คือชุดสำเร็จรูปพร้อมกิน เพราะทำงานมาทั้งวันนะทุกคนก็เหนื่อยมากนะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ ทำงานอ่ะ สมองเบลอมานะ บางทีแบบว่า เออ ก็เห็นหลายๆคนนะคะ ก็ทำขยันนะ เลิกงานก็มาทำ YouTube ด้วยอะไรด้วยนะคะ ต้องสู้ๆค่ะ เอาเท่าที่ไหวอย่าหนักเกินไป ต้องดูประมาณตัวเองนะคะ ว่าเฮ้ยเราไหวไหม เราโอเคไหม เราพอได้ไหม
อืม
ต้องมีเวลานอนด้วยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าตุ๊กกับเติบจะตาแดงนะคะ เพราะว่านอนน้อยนะคะ
เยอะ
<laughs> ใช้ไฟใช้สายตาเยอะ <laughs> ตีสองตีสามก็ไม่นอนนะคะ อัดคลิป <laughs> inspiration ดูคลิป พยายามใช้ไฟให้พอดีกับสายตานะคะ เดี๋ยวสายตาเสีย บางทีตาแดงกึกซึกอยู่ค่ะ นอนดึก นอนดึกตื่นเช้าอะไรเงี้ย ก็ต้องหาเวลานอนนะคะ สมมุติว่าคืนนี้เราดึกแล้ว อีกคืนหนึ่งเราก็รีบกลับมานอน แต่คลิปนะคะ สำคัญก็การทำคลิปนะคะ ทำยังไงให้มันแบบว่าสนุกสนานเฮฮาให้มันเป็นแบบกระสงกระแสบ้างนะคะ
แล้วแต่แนวทำได้หมดแหละ เดี๋ยวฟังตุ๊กซ่ามากครับตุ๊กซ่าไม่ผ่านเลย
เดี๋ยวถ้าตุ๊กซ่าผ่านแล้วตุ๊กซ่าจะมาพูดอีกทีนะคะ พูดอีกที พูดอีกที พูดอีกทีได้หรือเปล่า ฉันยังไม่ฟังเธออยากจะฟังให้ขึ้นใจ พูดอีกที พูดอีกที พูดอีกทีได้หรือเปล่า ฉันจะจะหันเธออยู่ ดีนะคะที่นี่เป็นคลิปวิดีโอไม่ได้อัดนะคะ ถ้าเกิด <laughs> ไลฟ์สดก็คงจะแบบว่าลำบากใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบว่าคงจะแบบวู้ย เอฟ ซี เอฟ ซี สอดส่องเขาเยอะค่ะ
มาคำโตๆกันเลยคำนี้
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่สนับสนุนสอดส่องแล้วก็สนับสนุนตุ๊กซ่านะคะ เราสองพี่น้องนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะในความที่เมตตาอนุเคราะห์นะคะ เข้ามาดูคลิปของพวกเรานะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ซีฟู้ดลงไป น้ำจิ้มหวานลงไป น้ำปลานิดนึง อ๋อ
ห่อนะคะ
แล้วก็เตรียมสันคอเพื่อยัดเข้าไปนะครับ
อ้าปากกว้างๆนิดนึง
อืม
สุดยอดมาก ก็จะร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ ถึงไม่อยากถึงจะอยากฟังไม่อยากฟัง
หก
ตุ๊กก็จะร้องให้ฟังนะคะ
กลายเป็นมุมมามไปเลย
ขอบคุณแฟนๆที่เป็นแรงใจ ตุ๊กซาบซึ้งใน บุญคุณจนมีวันนี้ ที่ช่วยเกื้อหนุน การุณจนเราได้ดี กราบขอบพระคุณ พีๆ
ไปแล้วครับตุ๊ก่ซ่า ตุ๊กซ่าเรือลำน้ำ สำหรับ ค่ำคืนนี้ก็อิ่มอร่อยกันเป็นที่เรียบร้อย ลาไปก่อนครับผม
ไปแล้วค่ะ
นิทราสวัสดิ์ทุกท่านครับ
นิทราราตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ